มั้งไม่สวยอยู่ในกล้องไม่ค่อยสวย
อาบน้ำแล้ว
แต่เหมือนครับ บอกแล้วว่าเหมือนเอ้ย
นั่น
ประมาณห้ากิโลนะครับชะโดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมนะครับในช่อง Fishcan Fishing อีกแล้วนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหน้าดินนะครับ ใช้เหยื่อลำนะครับ ก็ลงเบ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับห้าคันนะครับ เหมือนเดิมครับฝนจะตก นะครับ มา สองสามทริปนี้ฝน นะครับ มาทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับ หน้าดินนะครับ วันนี้ก็ มีน้านะครับมาตกเป็นเพื่อนนะครับน้าทำงานอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มาตก นะครับ เมื่อวานได้ข่าวว่ามียี่สกหลุดไปนะครับไซส์สามโลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับวันนี้ว่า จะมีปลาใหญ่กินไหมครับ ฝนก็มานะครับ โอเคครับ ติดตามครับผม ได้ไหมฮะ ใช่ เย็น แล้วด้วย ฝนก็มา ตัวแรกครับท่านผู้ชม ปลาตะเพียนครับ ลำยังไม่หายเลยนะครับ คอมแน่เลย ผมอุตส่าห์ใช้เบ็ดใหญ่แล้วนะตัวใหญ่ เบอร์สิบสอง เฮ้ยเฮ้ย น่าจะติดแล้ว
จะติดแล้ว
นะครับโอ้ย ตัวใหญ่ๆ
สาดอะคนตัดหญ้าได้ปะ
เรื่องดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยว
เพราะว่า มันนอกทางไปแล้วเถอะ
ไหนลูกพี่มาแล้วไง เดียว
ปลาตะเพียนครับผม
เช้าแล้ว
เอาเจ็ดโมงเลย
วันนี้ไม่ขึ้นเล่น ทุกวันเลย
ลมมันแรงด้วยแหละ
ทีมจะขึ้นเนี่ยนาที่ถือตี
ตัวใหญ่มากครับ อ้าว ไม่มีอะไรเลยครับ ดึงเหมือนติด อ้าวติดแล้ว <laughs> เบ็ดเบอร์สิบสองครับท่านผู้ชม โอ้โหยังจะมากินอีก
ขนาดเบ็ดเบอร์สิบสองนะ
เตี้ยไปหน่อย ไม่สวยอยู่ในกล้องไม่ค่อยสวย
มาแล้ว
เมื่อกี้มันดึงมาเลยใช่ไหม
ดึงเลยครับ
เฮ้ย อุ้ยติดเลยครับ มันดึงไปนิ่งๆเลยนะ
ดึงดึงพัน ทิ่มเลยครับ
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห
ติดยาก
เฮ้ย
เล็กอยู่แล้ว
น่าจะอยู่แล้วล่ะครับ โอ้โห แต่หญ้ามันเยอะแหละครับอย่างว่า ตัวใหญ่เราปล่อยนะครับ เราแต่ตัวเล็กครับผม <laughs> ตัวใหญ่เราปล่อย ปลาทูครับ ครับท่านผู้ชมก็ ระหว่างรอปลากินนะครับ ตรงนี้ที่ผมอยู่นะครับ ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับลำตะเพินนะครับ ด้านหลังผมคือบ้านตาหรั่งแคมปิ้ง นะครับ เวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยก็จะมาพักนะครับ มีลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านเป็นหลังๆอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถตกปลาได้ ข้างหน้าได้เลยนะครับ ก็บรรยากาศดีครับ มีบ้านพักช่วงที่น้ำขึ้นนะครับ มันก็ขึ้นไปถึง บ้านพักเลยนะครับ ตอนนี้โอ้ปลาขึ้นแล้วปลาขึ้นแล้ว กระมังครับ ปลากระมังไงครับท่านผู้ชมปลากระมังถล่มมากเลยครับ ก็ ยังไม่จบนะครับเมื่อกี้ ก็สามารถตกปลาได้หน้าบ้านพักนะครับ ก็ ใครอยากมาตกมาพักก็เข้าไป Facebook บ้านตาหรั่งแคมปิ้งได้เลยนะครับ แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงปรับปรุงนะครับ ก็อีกสักพักนะครับ น่าจะเปิดปกติ แล้วก็ บรรยากาศดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตกปลากันต่อครับผม โอ้ยไส้เดือนผมเอาแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรครับ แต่เหมือนครับ บอกแล้วว่าเหมือนเอ้ย
นั่นไอ้งัดสิ
เฮ้ยไอโด
ไอ้โด
น่าจะนะ แม่ อย่าขาดอะไอโดเนี่ย ขาดอีกแหละถ้าเป็นไอโดอะครับเหลือไอ้กาย เฮ้ยไอ้นิน
ปนิน
โอ้ผมไปขุดไส้เดือนดีกว่าอย่างนี้ อุ้ยไอโด
โดน โดนล้น
เสียเวลา <laughs> เสียเวลาตกปลากาย
แล้วก็ตก
เฮ้ย จะโดครับโอ้โห กินไส้เดือนครับผมจะตกปลากาย ได้จะโดปอกครับ มาอีกแล้วเรามั้ง ปลานิน
ปนินปนิน
ปลานิน โอ้โห เดือนใหญ่ครับ
ตะเพียนตะเพียน ถ้าได้อย่างนี้ต้องท่วมดีกว่ากระมัง
โอ้ถ้าได้อย่างเงี้ยเหรอครับสบายดีครับเนี่ย เออทำไมไม่ได้ตั้งแต่กลางวัน ตะเพียนครับผม โอ้ยกินตอนเย็นเลยครับ ไซส์นี้หมดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ได้ปลาไม่เยอะครับได้ปลากระมังซะส่วนใหญ่นะครับโดนฝูงกระมังถล่มนะครับก็มาดูผลงานแล้วครับผม นี่ครับผลงานเราวันนี้นะครับ ปลาตะเพียนใหญ่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีปลาชะโดครับแล้วก็ปลากระมังหลายตัวเลยครับ ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม